สานฝันพาพ่อแม่เที่ยวกรุงโรมประเทศอิตาลีครั้งแรกมาแล้วประทับใจมากเลยตั้งใจว่าต้องพาพ่อแม่มาเที่ยวให้ได้ เริ่มต้นทริปด้วยการพาเที่ยวโคลอสเซียมสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่มีอายุกว่า สองพันเจ็ดร้อย ปี เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ในอดีตเคยเป็นสังเวียนนองเลือดที่แสนโหดร้าย เพื่อให้กลาดิเอเตอร์ต้องมาห้ำหั่นกันเองชีวิตเข้าเล่าประวัติโคลอสเซียมไปพร้อมกับให้พ่อแม่ค่อยๆซึมซับบรรยากาศยิ่งฟินเข้าไปใหญ่
แรก
ที่ต่อไปเรามาต่อกันที่นครรัฐวาติกัน เมืองจิ๋วแต่เสน่ห์เหลือล้นเหลือเกิน พาพ่อแม่มาชมความงามของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ โบสถ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกจะเข้าก็แวะถ่ายรูปแชะๆหน่อย
ออก
เพราะแสงกำลังสวยเลย เข้ามาด้านในวิหารก็คือแหงนดูฝาผนังแหงนดูเพดานจนเมื่อยคอกันเลยทีเดียว ใครที่อยากมาต้องไม่พลาดเพราะว่าไม่เสียค่าเข้านะจ๊ะ ออกจากมหาวิหารมาให้เดินตรงไปเรื่อยๆ จะมีจุดให้ถ่ายรูปเล่นเป็นถนนคิ้วๆน่ารักน่ารักแล้วก็ไม่ลืมอาหารตาอาหารใจแวะถ่ายรูปกับทหารสวิสจากนั้นก็มาเดินเล่นที่แพนธีออนต่อ เดินไปเริ่มหิวเลยแวะกินสปาเกตตี้ข้างทางเส้นเหนียวหนึบอร่อยมากพ่อไม่เข้าใจบอกว่าเส้นไม่สุกซะงั้นมาต่อกันที่อนุสาวรีย์วิกตอริอาเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นในสมัยที่อิตาลีรวมกันได้เป็นชาติและมีกษัตริย์องค์แรก
โน
ปิดท้ายตอนคืนเดินเล่นในตัวเมืองอิตาลีตอนคืนคือสวยและคึกคักสุดๆ ร้านค้าและร้านขายของฝากมากมาย เราพ่อแม่เดินเล่นกันยาวๆไม่มีเบื่อเลย ร้านอาหารก็โคตรจะ cozy มีปล่องไฟเพิ่มความอบอุ่น จบท้ายทริปไปแบบสวยๆจ้า